สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเฮเดย์ทุกท่าน วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูของตกแต่งจากร้านค้าเพชรนะคะ อันนี้ใช้เพชรนะคะ ใช้เพชรแลกซื้อของตกแต่งชายหาดของเรานะคะในเมือง วันนี้เราจะมาใช้เพชรกันนี้ เจ็ดสิบห้า เม็ดนะคะ อาจจะมีบางฟาร์มนะคะ อาจจะใช้เงินซื้อแต่ว่าร้านของเราใช้เพชรนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าใครมีเพชรเยอะนะ ซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับไว้ตกแต่งชายหาดของเรานะคะ หาดูก่อนนะ นี่เจอแล้วนะคะ สองอย่างนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า เพชรนะคะ นี่เอาไว้ตกแต่งชายหาด เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้วางให้ดูก่อน แล้วก็จะพาเพื่อนๆนี่มาเปิดหุบเขานะคะ ร้านค้าหุบเขาของเราจบฤดูกาลแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาแลกของรางวัลกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง คือไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะคะ ในหุบเขา นี่ได้อันนี้นะคะ เราจะเอาอันนี้ก่อน ได้เพชรสิบเม็ดแล้วก็ไอตัวคืออะไรไม่รู้นะคะ ได้มาแล้ว แล้วเราก็ไปดูอย่างอื่นว่าโทเคนของเราใช้อะไรได้บ้างนะคะ เราก็จะแลกอันนี้ อ่ะ ได้อะไรอีก แลกให้หมดเลยนะคะ วันนี้ ยังได้ตัวไหนก็จะแลกให้หมด เพราะว่าหุบเขาไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะคะ เลยได้โทเคนน้อย โอเค หมดแล้วนะคะ สิ่งที่เราแลกได้หมดแล้ว ต่อไปเราก็ออกจากหุบเขาเลยนะคะ ถ้าใครจะเปิดกระปุกออมสินก็เปิดได้นะคะ แต่ว่าต้องเสียเพชรไป ยี่สิบห้า เม็ดนะคะ อันนี้ไม่เปิดนะ เราจะออกจากหุบเขาเลยนะคะ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูของที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ว่าเขาจะตัวใหญ่ขนาดไหน ส่วนมากของที่ในหุบเขาอ่ะจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะเพื่อนๆ มันจะตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าน่ารักนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆน้ำตกประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะคะ คือของรางวัลที่เรายังไม่ได้เอาลงฟาร์มคือเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ นี่เจอแล้ว นี่นะคะ เนี่ยซูมให้เพื่อนดู เหมือนจะเป็นหนูหรืออะไรหรือกระต่ายสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็น่ารักดีแต่ว่าเล็กไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ทางฟาร์มของเราก็กำลังตกแต่งฟาร์มใหม่อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ นี่ทุกคนมีกล่องของขวัญมานะคะ อันนี้คือยังไม่ได้กดแลกอะไรนะ อยู่ๆก็มา มาดูกันว่า ทาง เฮเดย์เขาจะให้อะไรเรามานะคะ โอ้โห ทุกคน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ได้ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ทุกคนเขาให้เราเยอะมาก โอ้โห ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ทุกคนมาอีกแล้วค่ะ คุณไปรษณีย์มาอีกแล้วนะคะ เรารอเขาก่อนว่าเขาจะมาส่งอะไรเรา ตอนนี้ก็กำลังปรับแต่งฟาร์มใหม่อยู่นะคะ ทุกคน คือเบื่อฟาร์มเก่าแล้วก็เลยเออปรับแต่งฟาร์มใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บ อันนี้รอก่อนนะคะ นี่มาแล้วเรียบร้อย เรามาดูกันว่าเขาจะให้อะไร อันนี้อย่างที่สองแล้วนะคะ ทุกคน ให้อะไร โอ้โห ได้อันนี้นะคะ คืออะไรเอ่ย <laughs> บางทีก็จำไม่ค่อยได้ ได้ห้าอันนะคะ เนื่องในโอกาสอะไรไม่รู้นะคะ เพื่อนๆต้องไปอ่านดูในนั้น ไปแล้วนะคะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย เขาให้อะไรเรามา เฮ้ย มาอีกแล้วค่ะทุกคน ไปรษณีย์มาอีกแล้ว อย่างที่สามนะคะ อันนี้อย่างที่สาม รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรามาปลูกข้าวปลูกอะไรก่อนนะคะ รอ ตอนนี้อยู่ในช่วงตกแต่งฟาร์มอยู่ ฟาร์มเก่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบแล้ว ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ ระหว่างรอ ไป เราไปดูกันดีกว่า นี่ ชิ้นที่สามแล้วนะคะ กล่องที่สามแล้ว โอ้โห ทุกคน ได้อันนี้นะคะ ตั้งหนึ่งร้อยใบแน่ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ทางเฮเดย์ นี่ ให้บัตรกำนัลเรามานะคะ นี่เอามาอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า อย่างที่สี่แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เพื่อนๆได้กันหรือเปล่าคะ ถ้าใครได้เม้นบอกด้วยนะ น่าจะได้ทุกคนนะ มาเรามาเปิดพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เขาบอกว่าชาวไร่คุณเพิ่งสูญเสียความคืบหน้า เขาก็เลยแจกใบอันนี้เรามาเหรอ ได้เจ็ดสิบห้า เอาเพื่อนๆคะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วนะคะ น่าจะให้ครบทุกใบนะเราว่านะคะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น่าจะขี่รถเครื่องมานะคะ จะได้เร็วกว่านี้ ทำไมต้องเดินมา ปกติจะขี่รถเครื่องมา รถมอเตอร์ไซค์ เฮ้ย บ้านแถวบ้านเรียกรถเครื่องนะคะทุกคน
โอ้โห
แถวบ้านเรียกเรียกรถเครื่อง เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ มาอีกแล้ว เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า กล่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ กล่องที่ห้า ว้าว ได้บัตรกำนัลสีม่วงสิบห้าใบ สีม่วงกับสีส้มเนี่ยจะหายากนะคะ บัตรกำนัล เขาเรียกว่าบัตรอะไรไม่รู้เนี่ย บางทีก็เยอะเกินนะคะ ลืม อ่ะ เรามาดูจะทันเขาไหม ไม่เคยทันหรอกค่ะ ไม่เคยทันกับเขาสักที อ้าว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า นี่นะคะ บัตรกำนัล อืม บัตรกำนัล เมื่อกี้เราได้สีม่วงไป ตอนนี้เราน่าจะได้สีส้มนะคะ น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้ง สีส้มเนี่ย หรือเขาจะให้อะไรเราเพิ่มอีก รอดูนะคะ รอดู คุณไปรษณีย์ แชบเรียบร้อย ใช่จริงๆด้วยสีส้มให้น้อยนะคะ ได้สิบใบ หายาก แต่สีเขียวเนี่ยหาง่ายให้เยอะมากนะคะ อันนี้คือของเรา เรียบร้อย จะมาอีกไหมไม่รู้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ รอ รอสักพักนะคะ ทุกคนว่าเขาจะมาไหม เขาจะมาอีกไหม จะมาอีกไหม จะมาหรือเปล่า หมด <laughs> หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูของขวัญนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะคะว่าได้หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย